มั่งมีสีสุขเตรียมต้อนรับปีใหม่กันนะคะ น้องๆก็ออกจากบ้านยามเช้าตามปกตินะคะ ก็จะเห็นน้องๆเนี่ยวิ่งกันออกจากบ้านหลังจากที่นอนหลับกันทั้งทั้งคืนแล้วนะคะ ก็จะหามุมที่เล่นที่วิ่งกันแล้วนะคะ
มาเมียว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 แล้วแล้วแล้ว มาแล้วแล้วมาอ่ะอ่ะมาหาแม่เร็วมา อ่ะมามาเมียวเมียวมามา มามามาครับมามา บัวลอยมาอ่ะทุกคนเดินมา อ่ะส้มตำบัวลอยแวะดูแม่อ่ะมาเมียวเมียวเมียวออกมาเลยมาเลยลูกมา เอามะละกอมานั่งดูแม่เหรอเอามา มาเพนนินมามาออกมาเมียวเมียวเพนนิน มาชิปปี้มาชิปปี้มาชิปปี้มาเร็วเร็วเร็วมา มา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  เอามาหมดยังอ่ะคุณนายปาร์ตี้มาคุณนาย คุณนายปาร์ตี้มา โอ้มาใครมาคนนี้ใคร แง้วคนนี้ใคร ไข่หวานออกมาไข่หวานไข่หวานเมียวเมียวเมียว มาชบาแก้วมาแล้ว ชบาแก้วทำอะไรดี <laughs> สบายมาโอ้มาละการมะยมมาแล้ว มา ออกมาแล้วออกมาแล้วมา เมียวเมียวเมียว จินดาจินดา จินดามาเมียวเมียวเมียวครบยัง อ่าเรียบร้อยมาอืม โอเคมาเยปาร์ตี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยร่วง ร่วง ร่วง ใช่ไหม ไม่หอ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวแป๊บนึง อ่อนเนี่ยอ่ะขึ้นชั้นไม้เลยมาดิอ่ะอ่ะ อ่ะมาลิอ่ะมา อ่ะให้หมาไปอ่ะเค้กไปเดไปโอ้ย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  อีเตอร์อีเตอร์ไม่ไป อย่าทะเลาะกัน
เป็นเวลาหกโมงกว่าแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้อาจจะเป็นช่วงฤดูหนาวนะคะ จะเรียกว่าฤดูหนาวเสียทีเดียวก็ไม่เชิงหนาวนะคะ จะเห็นว่าสว่างช้านะคะ จะหกโมงกว่าๆเนี่ยยังมีเสียงริงหรีดเรไรได้ยินให้ได้ยินอยู่เลยนะคะ ทั้งเสียงคนทั้งเสียงน้องแมวเนี่ยก็งวงเงียตื่นนอนกันขึ้นมานะคะ น้องๆก็ออกจากบ้านกันตามปกตินะคะ เพราะว่าเวลาที่เข้านอนก็นอนกัน แล้วพอเช้าเนี่ยเขาก็คงอยากออกมาปล่อยพลังงานของเขากันนะคะ
สองสามเอ้ยไปแล้ว อ่าออกมาแล้วออกมาแล้วลูกมา อืม ว่าไงกัน เดี๋ยวอ่ะ ตื่นยังเนี่ย <laughs> ไหนวะเนี่ยไม่ตื่นเหรอตื่นยัง ไป ออกยังฮึบอ้าวตัวที่หนึ่งตัวที่สอง ไปเลย
จะเป็นฝั่งของน้องหมาก็ตื่นนอนพร้อมๆกับน้องแมวเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเข้าไปนอนในกรงบ้านบ้านเราเนี่ยยุงเยอะมากๆนะคะ ก็เลยต้องให้น้องหมาเข้าไปนอนในกรงแบบนั้น แล้วก็ติดมุ้งลวดด้วยนะคะ แล้วนอนในกรงไม่พอผู้กองต้องจุดยากันยุงไว้ข้างนอกด้วยอีกนะคะ เพราะว่ายุงเนี่ยจะมาลุมรอบๆกรงน้องหมาเลยนะคะ
อ่ะขึ้นมายอดขึ้นมา ขึ้นมาอ่า อ่าจินดาโดดจินดาโดดให้แม่ดูหน่อย จินดาโดดให้แม่ดูหน่อยเร็วจินดาโดด ฮึบ ฮึบฮึบฮึบไป หาที่นอนต่อยังไง
เหมือนจะหาที่นอนต่อนะคะสำหรับน้องจินดาเอาแต่นอนนะคะนอนจนตัวกลมจนพุงย้อยจะถึงพื้นแล้วบางตัวนะคะบางตัวก็อ่าอย่างน้องแมวเด็กๆนะคะแก๊งของน้องฟุตตี้คีรีบูนเรนโบว์แล้วก็น้องชบาแก้วน้องก้านกล้วยน้องมะละกอเนี่ยพวกนี้เขาจะเป็นแก๊งเดียวกันเพราะว่าเขาเป็นแมวที่ค่อนข้างเด็กที่สุดในบ้านนะคะเขาก็จะวิ่งเล่นวิ่งแบบโอ้โหวิ่งจากในบ้านออกนอกบ้านออกกรงยักษ์นะคะวิ่งกันแต่น้องแมวที่เริ่มโตอายุเยอะๆแล้วเขาก็จะค่อยๆเดินนะคะบางตัวก็เนี่ยขอกินอาหารแบบนี้ก่อน
เอาแก้วเข้ามา กินอาหารให้กัน
ก็มาดูในบ้านหลังใหม่อาจจะเลอะเทอะหน่อยนะคะยังไม่ได้ถูยังไม่ได้กวาดยังไม่ได้ถูนะคะก็ยังมีน้องพลอยไพลินนะคะบางตัวยังหลับอยู่ในบ้านหลังใหม่แล้วก็จะเห็นว่ามีมีอ่าบางตัวก็เข้าไปอยู่ในอ่าในกล่องแมวนอนนะคะแล้วก็มีผ้าปูไว้ให้เนี่ยบนห้องใต้หลังคาก็ทำร่วงหล่นลงมานะคะก็ย่องๆมามาแอบดูแม่สายแก้วนะคะเมื่อกี้เห็นแม่สายแก้วพ่อประดุกแล้วก็น้องลูกดาวนะคะมากินอาหารพร้อมๆกันเลยนะคะก็เลยย่องๆมาข้างหลังเผื่อจะได้ภาพปรากฏว่าเหลือแม่สายแก้วตัวเดียวนะคะที่ออกมากินอาหารให้เห็นก็จะวนๆวนเวียนอยู่แถวนี้นะคะแต่ว่าเวลาที่ผู้กองเดินผ่านเขาจะค่อนข้างกลัวแล้วก็ยังหลบๆแอบๆอยู่พอสายๆเนี่ยผู้กองก็จะเปิดเป็นเสียงสวดอิติปิโสบ้างให้น้องแมวฟังบ้างเสียงบรรเลงเพลงของเปียโนบ้างนะคะผู้กองไม่กล้าเปิดเสียงดังเพราะว่ากลัวจะโดนเรื่องลิขสิทธิ์เพลงนะคะแต่ว่าน้องๆเนี่ยผู้กองจะมีอะไรเปิดให้ฟังอยู่ตลอดเวลานะคะในช่วงเช้าๆหรือว่าช่วงที่บ้านเงียบๆนะคะนอกจากเสียงนกที่เขาได้ยินแล้วนะคะก็จะเปิดเสียงบรรเลงเพลงอะไรให้เขาฟังไปเรื่อยๆนะคะมาดูฝั่งของน้องแมวที่ป่วยเป็นลิวคีเมียกันบ้างนะคะจะต้องใช้สายยูหรือว่าล็อกล็อกกุญแจล็อกเรียกว่าล็อกไว้เฉยๆนะคะเพราะว่าบางทีเขาชอบเอามือเขี่ยประตูประตูก็เลื่อนแล้วบางทีเขาก็จะวิ่งมาหากันได้นะคะก็ต้องแยกไว้สำหรับน้องแมวที่ป่วยเป็นลิวคีเมียน้องสปาเกตตี้ก็ดูดีนะคะแล้วก็น้องสีฝุ่นน้องสีฝุ่นน้องทุ่งนาน้องหลายๆตัวเนี่ยยังไม่ปรากฏอาการให้เราต้องไปรักษาให้ต้องป้อนยาเลยก็ก็มีนะคะแต่อย่างน้องโตโร่ตอนนี้กำลังป้อนยาอยู่ น้องแมวที่ป่วยเป็นลิวคีเมียเนี่ยเราจะต้องดูแลเป็นพิเศษผู้กองก็เลยเข้ามานอนกับน้องๆกลุ่มนี้นะคะแล้วก็อย่างน้องโตโร่ตอนนี้ภูมิตกตอนที่ภูมิตกมากๆเนี่ยจะผอมโทรมจนแทบเหมือนแมวใกล้ตายเลยนะคะแต่พอเราเอาไปหาหมอไปฉีดยากระตุ้นภูมิป้อนยากระตุ้นภูมินะคะแล้วก็ให้ยา บำรุงเลือดอะไรพวกนี้เขาก็จะกลับดีขึ้นมาภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เลยนะคะเนื้อหนังก็จะเต็มขึ้นมาแล้วก็ร่างกายก็จะอวบอ้วนขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะจริงๆแล้วน้องแมวที่ป่วยเป็นลิวคีเมียไม่ใช่แมวใกล้ตายบางบ้านเนี่ยพอเห็นว่าแมวป่วยเป็นลิวคีเมียแยกจากตัวอื่นนะคะเป็นเป็นโรคสังคมรังเกียจไปเลยนะคะแล้วก็ให้ขังเขาไว้อยู่แต่ในกรงเพื่อรอวันตายไม่ใช่นะคะดูน้องแมวที่ป่วยเป็นลิวคีเมียบ้านผู้กองเขาดูดีเป็นปกติมากถ้าไม่ตรวจเลือดไม่รู้ผลเลือดเนี่ยจะไม่รู้เลยอย่างน้องสปาเกตตี้เนี่ยนะคะถ้าไม่ตรวจเลือดเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าเขาป่วยเป็นลิวคีเมีย
เพราะฉะนั้น
นะคะอย่าทำบาปกับน้องแมวที่ป่วยนะคะดูแลเขาดูแลเขา ให้ดีที่สุดเสียก่อนนะคะจนจนถึงเขาวาระสุดท้ายแล้วค่อยว่ากันนะคะเนี่ยนะคะแต่ละตัวที่ในกลุ่มของน้องแมวที่ป่วยเป็นลิวคีเมียก็ยังดูดีดูหน้าตาสมบูรณ์แข็งแรงอยู่ทุกตัวนะคะนี่คือพ่อปลาดุกนะคะสายตาเนี่ยแข็งกร้าวมากนะคะแล้วก็ คิดว่าเดี๋ยวไม่นานนะคะน่าจะ ทำความรู้จักใกล้ชิดกันมากขึ้นเหมือนแม่สายรุ้งที่ผู้กองสามารถอุ้มเขาได้แล้วทุกวันนี้นะคะอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยแล้วก็ให้เวลาเขาได้ปรับตัวนะคะเพราะว่าเขาเจอคนที่ใจร้ายมานะคะสภาพบ้านตอนเช้าเนี่ย ยังที่ยังไม่ได้กวาดเก็บถูเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะคะบางทีน้องๆก็เอานู่นนี่มากัดแทะกันนะคะระหว่างกลางคืนวิ่งซนกันบ้างไอ้นู่นหล่นไอ้นี่ตกกระจายนะคะก็จะเป็นอย่างนี้ทุกวันน้องพบรักนะคะยังไม่ตื่นนอนอยู่หลังกรงที่แม่เพชรเขานอนนะคะทุกกำลังใจทุกความคิดเห็นทุกการติดตามนะคะหากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวที่บ้านไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดอาหารเปียกทรายแมวหรืออาหารสำหรับน้องหมาจรในบ่อทรายนะคะซึ่งผู้กองจะเข้าไปส่งในวันสองวันนี้แล้วนะคะก็สามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ผู้กองแจ้งแล้วก็ปักหมุดไว้ในความคิดเห็นความคิดเห็นแรกนะคะหรือท่านใดจะสนับสนุนผ่านปุ่ม
ขอบคุณ
Super Thanks ก็สามารถทำได้นะคะฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ
มานี่ตีอะไร มองกล้องหน่อยค่ะ